ระวังรถทับหัวนะ เร็ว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  รถจะทับเอามา ระวัง สีเหมือนถนนเลยอ่ะ เร็วเร็ว ให้ดูกิ้งกือ ดูกิ้งกือเดินนี่ลูก เล็ก ดูกิ้งกือเดินที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกิ้งกือที่นี่ มันเดินไปไหน มันเดินไปไหนนี่ ระวังนะ เขาทับเอานั่น กิ้งกือ กิ้งกือมันเดินไปไหน กิ้งกือ กิ้งกือ เล็กมา มาดูกิ้งกือแล้ว เร็ว นี่ มันเดินไปไหนเนี่ยนะ เงื่อนมันก่อนนี่ มันมีเป็นหลายร้อยขานะ มันเดินแบบขาไม่ทับกัน ว่ามันทำได้ไง ว่ามันแปลกไหม ขามันมีเป็นร้อยๆ ขาแต่ไม่ทับกันเนี่ย ที่คนเราขาสองขายังไป้กัน ฮะ เล็ก เงือดมันไหม เงือดไหม เงือดกิ้งกือไหม ขามีเป็นร้อยๆ ขาไม่ทับกันเลย ที่มึงมีแค่สี่ขายังไป้กันเลย ปัดช่องปัดแช่งอะ